อ่ะพอลล่าถามถึงเรื่องนี้นะคะหลายคนบอกว่าเราแบบหน้าไม่เปลี่ยนเลยค่ะหน้าเหมือนลูกเลยค่ะ
เหมือนอะไรนะ
ลูกเหมือนพี่น้องกันเลยอะรู้สึกไงบ้างตรงนี้คะ
อ๋อจริงเหรอ ก็ thank you <laughs> หรอก็ไม่หรอกใจเด็กมั้ง ก็เลยทำให้หน้าเด็กไปด้วยไม่รู้
เออแต่เขาบอกว่าหน้าเราโกงอายุค่ะ
<laughs> หรอก็ไม่หรอกก็ตามนี้ค่ะ
ไอคนชมเยอะนะว่าหน้าเราแบบเด็กตลอดเวลาไม่เปลี่ยนเลย
<laughs> ก็มีริ้วรอยเพิ่มขึ้นค่ะแต่ว่าใจยังเหมือนเดิมค่ะ
เอาเวลาไปกับลูกเป็นไงบ้างเขา เวลาไปเที่ยวกับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ทุกคนก็จะแบบว่าเพราะว่าเหมือนตอนนี้ไลลาเหมือนตัวเท่ากันเลยทุกคนก็จะแบบเฮ้ยที่ดูมาตั้งแต่เล็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ พอเห็นเทียบกับพอลล่าทุกคนก็จะแบบเหมือนแบบเฮ้ยมันผ่านมาสิบห้าปีแล้วเหรอเพราะเขาก็เห็นไลลาตั้งแต่เหมือนแบบตั้งแต่เกิดตั้งแต่โตมาทุกคนจะแบบเหมือนก็นับเลขของตัวเองเป็นด้วยเลย
เอออ่ะ เออเป็นไงบ้างมันเหมือนพี่น้องเป็นไงบ้างเขา
ใช่ก็สนุกดีค่ะก็เหมือนมีเพื่อนคนนึงตอนนี้เขาก็ชอบทำอะไรเหมือนเราสมัยก่อนก็แบบพาไปเล่นสวนสนุกหรืออะไรของเด็กๆตอนนี้จะแบบแม่ไปไหนเหรอไปทำงานเหรอไปด้วยไปช้อปปิ้งเหรอไปด้วยคือแบบเขาชอบทำกิจกรรมที่เราชอบไปทำเล็บเหรออยากทำเล็บเหมือนกันคือแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่น้อย
เรียกว่าเป็นเพื่อนสาวกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างมีลูกเป็นเพื่อน
ก็สนุก <laughs> ก็สนุกดีค่ะ
อืมด้วยความ
ก็สนุกดีแพงดีค่ะ
อืม
ยังไงคะยังไงคะยัง
<laughs> ใช้เงินเยอะค่ะ <laughs> เหมือนมีเราสองคน <laughs> แต่ทำงานคนเดียวเอ๊ะ
อืมด้วยความที่โตขึ้นมันต้องบอกสอนน้องยังไงบ้างไหมคะเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆพี่พอลา
คือเราก็เหมือนตอนนี้น้องเขาก็อยู่ต่างประเทศเขาก็มีการที่เหมือนแบบต้องทำอะไรต้องเรียนรู้อะไรเองของเขาด้วยแล้วก็เหมือนแบบภูมิใจตัวเขาเหมือนทุกครั้งที่เราเจอเขาเราก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้นเหมือนแบบตอนนี้เขาก็ทำอาหารเองทำอะไรมันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราสอน happy มากเหมือนเหมือนเข้าในหัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราสอนอะไรไปว่าเหมือนเขาจะซึมซับอะไรบ้างแล้วก็เหมือนเอามาใช้ในชีวิตจริงหรือเปล่าแล้วทุกวันนี้เหมือนทุกครั้งที่เราเจอเขาเราก็เหมือนภูมิใจเห็นเขาแล้วแบบเหมือนทำอะไรได้มากขึ้น
เออ
ก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะก็
มันภูมิใจในฐานะแม่
yeah
แล้วเห็นเขาแล้วมีความรู้สึกว่าแบบเขาเหมือนเราบ้างไหมแบบว่าในหลายๆอย่าง
ถูก yes เราเห็นเขาเหมือนเราแล้วก็เหมือนเราเห็นเหมือนเขาสนใจในตัวเรามากขึ้นสนใจในการเราเป็นแม่แล้วเหมือนแม่ทำอะไรแม่คิดยังไงเหมือนถามความคิดเห็นในเนี้ยก็รู้สึกเป็นอะไรที่ชอบเพราะว่าเหมือนในการเรามีลูกสาวนะบางทีเหมือนเรื่อง teenager อะไรอย่างเนี้ยบางทีจะเป็นวัยที่แบบแม่เลือกสีขาวเหรอถ้างั้นหนูเอาสีดำนะอะไรอย่างเนี้ยมันจะมีอารมณ์แบบนี้บ่อยมากด้วยแล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าแม่เอาสีขาวเหรอก็สีขาวก็ได้มั้งอะไรอย่างเนี้ย
And boyfriend she มี boyfriend
อะไรนะคะ
มี boyfriend ไหมคะ
boyfriend ไม่ไม่ค่ะยังยังไม่ถึงตอนนั้นก็เออ ขอเวลาอีกนิดนึงค่ะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
อืมอืม
อ่ะจริงเราเป็นห่วงไหมเรื่องของแบบอายุไม่ได้อยู่กับเราอย่างเงี้ย
ของแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วแหละเราก็ต้องเหมือนแค่แบบสอนเขาว่าเหมือนแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องผู้ชายอย่างเดียวหรอกเพื่อนด้วยเพื่อนดีแต่ whatever ยังไม่ถึงแต่ว่าก็เหมือนแบบ ขอความดีนำ จะเป็นเพื่อนจะเป็นอะไร kindness เป็นคนดี
เออจริงลูกสาวมีมาบอกไหมว่ามีคนมาจีบหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ นิดนิดหน่อยๆส่วนมากได้ยินจากเพื่อนเขามากกว่าอย่าบอกเขานะเดี๋ยวเพื่อนไม่เล่าฟัง
เพื่อนเพื่อนเขาว่าไงเพื่อนเขาเมาส์เราฟังไงบ้างคะ
มันแค่แบบว่าแบบแบบผ่านๆว่าโอ้ยมีคนนี้เขาชอบไลลานะหรืออะไรอย่างเนี้ยแล้วก็หรอไลลาจริงเหรอเขาไม่รู้หนูไม่รู้เขาจะค่อนข้างเขินค่ะ
แล้วเราแล้วเราคุยกับลูกเราว่าไงบ้าง
เรื่องนี้ยังไม่ได้เป็นจริงๆเรื่องนี้ยังไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในครอบครัวก็ดีแล้วอย่างที่บอกขอขอเวลาค่ะยังไม่ถึง
อ่ะรู้สึกไงที่ลูกเราฮอตคะ
ไม่หรอกไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกแล้วก็ ไม่ไม่ให้เป็นประเด็นค่ะอยากให้ humble ไว้ค่ะ
คือยังไม่ต้องยังไม่ยังไม่ต้องรีบ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ไม่รีบค่ะ
ทำไม
แล้วเราถึงขั้นแบบว่าต้องแบบว่าให้เพื่อนคอยสืบให้เลยไหมหรือว่าไงหรือว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ไม่แบบนั้นหรอกส่วนมากก็ได้ยินจากเหมือนแบบพวกแม่แม่หรืออะไรอย่างเนี้ยเขาก็บอกอ๋อเรารู้จักคนเอ่อคนที่ชื่อไลลาเห็นเออเหมือนสมมติเขาจะมีลูกชายเขาเออได้ยินลูกชายเขาพูดถึงกันหรอเขาพูดอะไรหรอ
อืม
<laughs> ก็มีได้ยินบ้างแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่เด็กๆกัน
อืม
อืมอ่ะแต่พอมันอยู่ห่างกันเราเป็นห่วงเขายังไงบ้าง
เราก็เป็นห่วงแหละแล้วก็เป็นห่วงแล้วหวังว่าเขามีความ strong ในตัวที่จะรู้ว่าอะไรคือดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
น้องอยู่ลอนดอน
อ่าใช่อยู่ที่อังกฤษค่ะ
อืม
อืม
ถามเพื่อนๆหน่อยถามถึงพี่เจนแก๊งสาวๆหลายคนจะมีโอกาสได้มารวมตัวกันอีกไหมคะพี่
ทำอะไรอะไรนี่ไม่รู้เหมือนกันส่วนมากแค่รวมตัวกินข้าวก็ยากมากเลยอะ <laughs> แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้เจอกันนิดหน่อยก็ก็สนุกดีค่ะทุกคนก็มุ่งมั่นในของเขาเองรู้สึกว่าเป็นกลุ่มที่
อืม
busy มากแต่ละคนก็มีธุรกิจแบบ
ทุกคนทำเยอะหมด
ร้านธุรกิจแต่ละคนก็วุ่นวายดีค่ะ
อืม ใครแก๊งใครหาคิวยากสุดคะพี่ดาว
พอกันเลยแต่ก็
พอกันเลยทุกคนคะ
ลีลา น่าจะคิวยากสุด
ตอนนี้คงนานาเพราะนานากำลังตั้งใจทำ วาย บี แอล ของ
อ่า
อ๋ออ๋อ
นางก็แบบภูมิใจในตัวเขามากมีวันนั้นจำได้แบบว่า นั่งดูบาสในมือถือแล้วแบบเฮ้ยนานาอยู่ทำให้เราดูบาสในมือถือไลฟ์ได้เหรอเก่งมากเลยนะเนี่ยคือเราแบบเฮ้ยแบบเพื่อนเราทำด้วยกันแบบแค่จากความคิดที่แบบเหมือนกับว่าอยากให้เหมือนลูกชอบบาสอะเราทำอะไรเกี่ยวกับบาสเหมือนเราทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับที่ลูกเราชอบแล้วทำให้มันเป็นสิ่งที่ใหญ่โตแล้วแบบเฮ้ย
อือฮึ
you ควรจะภูมิใจตัวเองมากเลยนะ well done นานะ
อืม
อ่ะจริงพอจะรวมตัวกันสักครั้งหนึ่งมันต้องโอ้โหหากันต้องต้องต้องล็อกกันยังไง
ยากมากยากมากแล้วเอาจริงๆนะล็อกไกลก็ไม่ได้ถึงวันนั้นก็แบบเหมือนแบบเริ่มเทเริ่มแบบเบี้ยวเริ่มอะไรอย่างเนี้ยมันต้องต้องแบบว่า
อืม
มะรืนนี้ใครว่างมาแล้วมันก็จะมีการแบบว่าอุ้ยเขาไปเหรอเราเราก็อยากไปมันจะมีความแบบแบบแบบไม่แบบ
อืม
formal แบบอุ้ยเราจะพลาดอะไรถ้าเราไม่
อืม
ถ้าไม่ได้
ไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออเออ
เออ
จะเริ่มมาละคนที่ไม่ชวนก็เริ่มมาเอ๊ะอะไรเนี่ยทำไมมากันหมด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วส่วนใหญ่ใครจะเป็นคนที่เทบ่อยที่สุดในกลุ่ม
ใครเป็นนางเทครับ
เออ
หนังเท Let's see
พี่บุญหรือ
ไม่บุญไม่ได้เป็นสาวเทนานาไหมแต่เขาวุ่นวายแล้วเข้าใจค่ะ
อ่าอ่า อ่า
ทั้งทั้งทั้งลูกทั้งสามีทั้งงานเต็มไปหมด
ใช่
อ่ะพี่เจนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เจนนี่อ่ะก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งเจอเขาหลังจากเหมือนครั้งแรกหลังจากที่เขาบวชแล้วก็แบบเหมือนแบบ
อ๋อ
ก็แบบ she's doing good นะเหมือนเขาก็เหมือนกำลังทำโปรเจกต์อะไรของเขา
อ่า
เขาก็เป็นคนที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นคนที่ตั้งใจมากก็ภูมิใจ
อืม
เออ
ภูมิใจในตัวเขา
อันจริงรู้สึกไงที่เจนนี่โดนสาวๆจีบตอนนี้
เออ
โห เราเจอเมื่อวานนี้แบบ like ก็นั่นแหละเขาบอกว่าตอนนี้แบบมีแบบผู้หญิงแบบว่ามาจีบเยอะแยะเลย I'm like well like ไหม <laughs> ก็ก็รู้สึกแบบแมนนะเราแบบเจออย่างนี้แล้วแบบเอ๊ะเราต้องแบบทำตัวยังไงเนี่ย <laughs> ก็ น่ารักดีค่ะ she's doing well
คนจับจิ้นกับพี่มัมพลอยแล้วตอนนี้
เออ
เออ
อะไรนะคะอ๋อจริงเหรอ
คนจับจิ้นเออ
จริงค่ะ
โอเคก็ได้
เชียร์ไหม
<laughs> ก็ได้ค่ะอะไรก็ได้
แต่
เพื่อนเพื่อนมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยค่ะ
จริงแล้วว่าเจนนี่ดูดูหล่อดูเท่ไหม
ใช่เราเจอเขาเมื่อวานนี้เรายังแบบอุ้ยเราต้องทำตัวยังไงอะ <laughs> ตอนเราก็แบบเอ๊ะ
เออ
แล้วดูดูเขาดูเท่ขึ้นดูแมนแมน
ดูแท้ดูแบบว่าเหมือนแบบนางก็แบบน่ารักนะเหมือนแบบผมเป็นยังไงก็บุคลิกไปตามนั้นเลยอ่ะน่ารักดีเพราะเราเห็นแบบตั้งแต่ยาแล้วแบบก่อนที่บวชแบบขึ้นมาหลายหลาย
เออไอ้ สั้นมาเรื่อย
step มาก
ๆจริงเราชอบลุคไหนมากกว่ากันกับเพื่อนเราชอบลุคไหนเราว่า
ของเจนี่เหรอเมื่อคืนนี้เราก็มีการโหวตกันนะพอลล่าชอบตอนที่เป็นดีเจ
เออ
ประมาณนี้กำลังแบบ
อ่า
cool
กำลังคูล
ใช่โอเค
โอเค
อ่า
โอเคขอบคุณมากค่ะ
แล้วยังงาน